ให้ไวสามสำนักเด่นเน้นล่างให้เลขตรงกันเป๊ะจัดเลยเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เรานำเลขเด็ดสำนักดังนะคะ ที่ทุกท่านชื่นชอบมาให้ท่านรับชมนะคะ พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ ชอบฉบับไหนชอบสำนักไหนก็เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เริ่มจากนี่เลยนะคะ เลขปลดหนี้นะคะสามตัวบนมาคือ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะคะ ด้านล่างนะคะคือ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก นะคะ นี่คือเลขเด็ดปลดหนี้นะคะ เลขปลดหนี้นะคะ ตามมาด้วย เลขฝันเป็นจริงนะคะ ฝันเป็นจริงเขาให้มา ห้า เก้า เจ็ด นะคะ ชุดสองตัวมี ห้า เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็ ห้า เจ็ด นะคะ เขาบอกว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ตามมาด้วยชุดเด็ดของไอ้ไข่ให้โชคนะคะ ชุดสามตัวมี ห้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เก้า แล้วก็ ห้า เจ็ด นะคะ นี่คือเลขเด็ดไอ้ไข่ให้โชคนะคะ นี่คือเลขเด็ดสำนักดังที่ช่อง สาม เอ คัดสรรมาให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะ ดูดีๆนะคะว่าฝันเป็นจริงกับไอ้ไข่ให้โชคนี่ เลขตัวเดียวกันนะคะ เลขเหมือนกันเลยนะคะ พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ แต่ละสำนักนี่เด็ดๆเจ๋งๆทั้งนั้นนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ตัวเดียวกันอาจจะแม่นเหมือนกันก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ